สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีตุลประจำเดือนกันยายนปี 2564 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ของชาวราศีตุลประจำเดือนกันยาจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะเดือนแห่งดวงชะตาพลิกกลับมาดีขึ้น แข็งแรงแข็งแกร่ง การงานมีการเปลี่ยนแปลง จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากร้ายกลายเป็นดีแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันที่การงานนะคะ เดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆค่ะ เดือนที่ชะตาชีวิตพลิกฟื้นกลับมาอีกครั้งค่ะ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ ปักหลังเดือนจะดีแบบต่อเนื่องเลยค่ะ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะมีเรื่องจุกจิกใจกันในเรื่องของการของงาน การเงินคนรักด้วยนะคะ เรื่องคนรอบๆข้าง ผู้หลักผู้ใหญ่จะมีเรื่องทุกข์ใจ อึดอัดใจ มีเรื่องเข้ามาให้ปวดหัวอยู่เรื่อยๆอยู่ค่ะ พอเข้ามาเดือนกันยายนแล้วนะคะ จะทำให้ชาวตุลรู้สึกสบายอกสบายใจอย่างมากค่ะ ในหลายๆเรื่องหลายๆด้านนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน การงาน ความรักค่ะ วันที่ 1-10 กันยายนนะคะช่วงแรกๆของเดือนจะมีความรู้สึกจุกจิกใจอยู่ค่ะ วุ่นวายอยู่นะคะ ยังต่อเนื่องมาจากเดือนสิงหาที่ผ่านมาค่ะ หลายคนยังคงจุกจิกใจในเรื่องของงานอยู่นะคะ การออกจากงาน การย้ายงาน สลับเปลี่ยนตำแหน่งงานโดยที่ไม่ได้สมัครใจหรือชอบเลยนะคะ 10 วันที่มักจะไม่ค่อยจะลงตัวหรอกค่ะ เรื่องจุกจิกใจไม่สบายใจ หรือมีคนหาเรื่องมาทะเลาะขัดแย้งอยู่นั่นแหละค่ะการงานมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงนะคะ จะได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือย้ายงาน หรือเปลี่ยนรูปแบบการทำงานออกไปเลยนะคะ แบบงานใหม่ๆลองดูนะคะ เบื่องานเก่าๆแบบเดิมๆแล้วค่ะ การงานจะได้มีการเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ ต้องได้เปลี่ยนในเดือนนี้ละค่ะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีค่ะ จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ วันที่ 7 8 9 กันยายนนะคะ อีกอย่างที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของคำพูดกันสักนิดนึงนะคะ จะมีเหตุให้เกิดการทะเลาะถกเถียงกันอยู่กับคนใกล้ตัว จะมีคนมาทะเลาะหรือทำให้หงุดหงิดใจได้แบบง่ายๆนะคะ วันที่ 10 เป็นต้นไปแล้วนะคะ ชาวตุลจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองบ้างแล้วล่ะค่ะ ชะตาชีวิตจะพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ การงานการเงินจะดีขึ้นอย่างมากเลยนะคะ รายรับรายได้จะหาได้ง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยค่ะ ใครที่หางานอยู่หรือตัดสินใจอะไรสักอย่างเกี่ยวกับงานรองานอยู่ตั้งแต่สิงหาคมแล้ว มาช่วงนี้จะเริ่มมีงานเข้ามาแล้วค่ะ มีช่องทางให้ได้ทำ จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ คุณเป็นอย่างดีค่ะ โชคชะตาชีวิตที่เหมือนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ตอนนี้ดีขึ้นมามากแล้วนะคะ ดวงชะตาแข็งแรงแข็งแกร่งมากค่ะ จะทำอะไรก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจทำนะคะ แต่ละอย่างกว่าจะทำมาได้ก็ยากลำบากค่ะ แต่สิ่งที่ได้มาก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ ด้านหน้าที่การงานยังคงเยอะอยู่ค่ะ ชาวตุลหลายท่านจะหยุมหยิมจุกจิกอยู่นะคะ รายได้การเงินก็ไหลเข้ามาดีอยู่ค่ะ มีโชคมีลาภจากการช่วยเหลือผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ งานจะยากแค่ไหนถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังอยู่ งานก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆมากค่ะ ทำได้สำเร็จได้แบบง่ายๆไม่ยากเย็นเลยนะคะ การทำงานทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ ถ้ามีท่านคอยช่วยปรึกษาอยู่ธุรกิจเหล่านั้นก็จะสำเร็จได้แบบง่ายๆและมั่นคงแน่นอนค่ะ ก็คนใกล้ตัวคนในบ้านคนที่คุณนับถือนั่นแหละค่ะ ญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนั้นด้วยนะคะ ชาวตุลคะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากค่ะ สิ่งที่อยากจะให้รับฟังบ้างก็คือ การทำตัวเป็นเด็กมาก เอาแต่ใจ การดื้อดึงดัน เอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ไม่รับฟังใครเลยค่ะ แม้แต่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำก็ตามนะคะ จะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆ ช่วงการเจริญเติบโตรุ่งเรืองในการทำงานเยอะเป็นพิเศษในช่วงปีนี้นะคะ ขอบอกไว้เลยค่ะ ลองเปิดใจรับฟังคำแนะนำคำปรึกษาจากคนเหล่านั้นบ้างนะคะ จะส่งผลดีต่อชาวตุลมากกว่าค่ะ อย่าไปหงุดหงิดรำคาญหรืออคติลบๆอยู่สักหน่อยนะคะ ในใจนั่นแหละค่ะ มีกำแพงกั้นอยู่นะคะ คนรอบตัวคุณนะคะ รักและหวังดีกับตัวคุณมากอยู่นะคะ คนในครอบครัวในบ้านประคับประคองรักษาน้ำใจกันไว้ให้ดีค่ะ เดือนกันยายนนะคะ ดีค่ะ ดวงดี ดวงแข็งแรงแข็งแกร่ง งานเงินจะปรับเปลี่ยนดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังหงุดหงิดเกี่ยวกับจิตใจและความสัมพันธ์กับคนเหล่านั้นอยู่ค่ะ คำพูดนี่แหละค่ะ ระมัดระวังให้มากๆหน่อยนะคะ ปากอย่าไวใจอย่าร้อนนะคะ คำพูดไหนที่ดี คนฟังมีความสุขสบายใจก็พูดให้เยอะหน่อยนะคะ อ่อนน้อมกับผู้อาวุโสกว่าเราด้วยนะคะ จะดีมากกว่าเช่นกันนะคะ คำพูดไหนที่ทำให้ทุกข์ใจก็ขอให้อย่าพูดออกมาเลยค่ะ เก็บให้มิดเลยนะคะ การงานอีกนิดนึงหน่อยนะคะ การงานมีความผันผวน ไม่เหมาะแก่การลงทุนอะไรเลยใหม่ๆเลยนะคะ ถ้าทำจริงๆ ก็ขอให้ถามผู้อยู่เบื้องหลัง คอยช่วยเหลือว่าไหวไหมไปต่อได้ไหมนะคะ ถ้าอยากทำสำเร็จต้องมีคนคอยช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนที่ดีค่ะ ชาวตุลท่านไหนที่ทำงานไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ให้คุณรักษางานเดิมๆไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาดีขึ้นและไปต่อได้เองค่ะ ถ้าท่านไหนที่ออกจากงานเปลี่ยนงานย้ายงานแล้วนะคะ ลองดูดีๆนะคะ เปลี่ยนไปปลายเดือนจะมีงานให้ทำค่ะ ได้หยิบได้จับแล้วนะคะ แต่ก็คงเด่นในงานรองอาชีพเสริมงานจ็อบนะคะ งานฟรีแลนซ์จะเด่นมากๆค่ะ ถ้ามีการร่วมหุ้นลงทุนอะไรสักอย่าง ก็ขอให้ระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ แรกๆจะดีจะดูโอเคไปหมดค่ะ แต่พอทำไปสักพักหนึ่งทุ่มทุนไปสักพักจะเกิดขัดแย้ง จะอึดอัดขึ้นมาค่ะ ตกหลุมพรางไปแล้วค่ะ ทำอะไรก็ตามขอให้ทำเองดีกว่าค่ะ อย่าไปมีหุ้นส่วนกับใครเลยนะคะ ถ้าทำจริงๆก็ขอให้ทำกับคนในบ้าน คนในครอบครัวจะดีที่สุดค่ะ ต่อให้เรือล่มในหนองทองก็อยู่ในบ้านตัวเองนะคะ ช่วงวันที่ 10 ถึง 15 กันยายนนะคะ ช่วงนี้การเงินคล่องมือมากๆค่ะ โดยเฉพาะงานเสริมงานอิสระนะคะ งานหลายๆช่องทางเงินจะเข้ามาดีมากๆค่ะ วันที่ 16-17 กันยายนนะคะ ระมัดระวังให้มากค่ะ กับผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละค่ะ การทำงานแนวความคิดในองค์กรในบ้าน ขัดแย้งกันค่ะ ไม่ตรงกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จนถึงสิ้นเดือนจะดียาวๆไปเลยค่ะ งานออนไลน์ งานทางไกลจะได้ผลดีมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ มาดูประเด็นการเงินกันนะคะ 1-7 กันยายนค่ะ รายจ่ายยังคงเยอะอยู่นะคะ จะได้พึ่งพาเงินทุนจากภายนอกค่ะ สำหรับบางท่านนะคะ เพื่อให้ธุรกิจขับเคลื่อนไปได้ค่ะ หรือบริหารค่าใช้จ่ายได้คล่องตัวมากขึ้นนะคะ 8-16 กันยายนนะคะ การเงินจะพลิกกลับมาดีขึ้นค่ะ และดีมากๆนะคะ มีโอกาสได้เงินเข้ามาแบบง่ายๆด้วยค่ะ ช่วงนี้จะมีลาภลอยเข้ามาด้วยนะคะ 17-30 กันยายนค่ะ เป็นช่วงที่การเงินรายรับรายได้ยังมีเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาด้วยแล้วกันค่ะ บิลรายจ่ายประจำเดือน แม้แต่รายจ่ายเกี่ยวกับอาคารบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินอสังหาริมทรัพย์ จะมีการจ่ายไปกับสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ เงินที่เข้ามาอยู่ค่ะ แต่จำเป็นต้องจ่ายออกไปอยู่ค่ะ เข้ามาแล้วก็จ่ายไปเป็นงี้แหละค่ะ ได้เงินเข้ามาแบบง่ายๆ ลาภลอย อย่าไปให้ใครคนอื่นรู้นะคะ ไม่ต้องไปบอกใครนะคะ จะทำให้เสียเงินขึ้นมาได้แบบง่ายๆค่ะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ เงียบไว้ดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้วค่ะ ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วช่วงสิงหากันยาตุลาจุกจิกกันสักนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์แบบเปราะบางอยู่นะคะ คู่ครองมีความละหองละแหงมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วล่ะค่ะ ฉะนั้นกันยายนเข้าตุลาคมต้องอาศัยรูปแบบการประคับประคอง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันและกันไปก่อนนะคะ ลักษณะช่วงนี้จะเป็นเรื่องของความขัดแย้งกันแต่ไม่รู้จักเคลียร์นะคะ เอาความเงียบเป็นตัวตัดสินนะคะ จุดนี้ล่ะค่ะที่ทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีกค่ะ ยิ่งทำให้เครียดไปทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ การไปยุ่งวุ่นวายเสรีภาพกับอีกฝ่ายเสียมากเกินไปนะคะ เช่น เช็คมือถือตรวจเฟซอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าเยอะเกินไปนะคะ ด้วยสาเหตุจากความหึงหวงเป็นเหตุนะคะ หวาดระแวงไม่เชื่อใจกันเกิดขึ้นนะคะ จะตรวจเช็คกันนำไปสู่การทะเลาะกันได้แบบง่ายๆค่ะ ก็เกิดการตั้งแง่ตั้งงอนกันเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ อธิบายยังไงก็ไม่ฟังหรอกนะคะ อธิบายไปก็บอกว่าแก้ตัว เฮ้ย เหนื่อยเนอะ เคลียร์กันให้จบเลยนะคะ อะไรที่ต้องอธิบายต้องอธิบายค่ะ พูดไปเถอะค่ะ แก้ต่างให้ตัวเองบ้างนะคะ หากไม่มีเรื่องของมือที่3เข้ามาแอบกินแอบแซบแอบคุย ก็ไม่น่าห่วงอะไรแล้วค่ะ เดือนนี้ก็น่าห่วงอยู่นิดนึงเรื่องนี้ละค่ะ ถ้าไม่มีเรื่องรักร้อนซ่อนเงื่อนนะคะ ก็แค่จุกจิกใจกันบ้างค่ะ แต่ก็ไปต่อกันได้อยู่นะคะ มาต่อกันที่คนโสดกันค่ะ ส่วนด้านคนโสดนะคะ ความรักของคนโสดจะดีมากค่ะ เสน่ห์แรงมากๆเลยนะคะ ต่างเพศให้ความสนอกสนใจค่ะ รักใครชอบใครขอแค่เอ่ยปากค่ะ จะได้รับการตอบรับกลับมานะคะ ได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ระมัดระวังความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เสน่ห์จะไปดึงดูดแต่คนที่มีเจ้าของมาซะมากกว่าค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายอารมณ์อย่างว่าเยอะค่ะ สวาทเราร้อนนะคะ อารมณ์มากกว่าเหตุผลด้วยซ้ำไปค่ะ ห้ามใจกันสักนิดนึงหน่อยนะคะ สำหรับคนที่มีเจ้าของแล้วล่ะค่ะ เตือนสติเลยล่ะค่ะ ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งให้วุ่นวายนะคะ ถ้ามีคู่แล้วตั้งสติดีๆนะคะ จะนำความวุ่นวายยุ่งยากในชีวิตมาอย่างแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ 1-10 กันยายนนะคะ เรื่องสุขภาพเองนี้นะคะ ช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพ ทนุถนอมร่างกายตัวเองด้วยนะคะ สุขภาพของชาวตุลก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงมากนักนะคะ ป่วยออดๆแอดๆ พวกภูมิแพ้ แพ้อากาศ แพ้ฝุ่นนี่นะคะ ยังคงต้องระมัดระวังอยู่นะคะ ช่วง 1-10 กันยายนเป็นช่วงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างยังแย่อยู่นะคะ ให้ระมัดระวังการเดินทางขับรถขับราอย่าประมาทนะคะ การลงทุนอะไรก็ตามที่มีความเสี่ยงช่วงนี้ให้ระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะ ชะลอไว้ก่อนยิ่งดีค่ะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ปักแรกของเดือนช่วง 1-10 กันยายน ทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะ อย่าไปเสนอตัวช่วยเหลือใคร อย่าไปแก่งเท้าหาเสี้ยนนะคะ แม้แต่คำพูดการตกปากรับคำอะไรก็ตามนะคะ หากทำไม่ได้แบบที่พูด ไม่เป็นไปตามที่พูดจะนำความเสียหายมาให้คุณนะคะ 10 กันยายนไปแล้วนะคะ หลายๆสิ่งจะปรับไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะการเงินนั่นแหละค่ะ เรื่องของความรักนะคะ ต้องประคับประคองไปให้ได้นะคะ รักษาใส่ใจกันให้มากๆค่ะ แต่ไม่ใช่ไปใส่ใจตรวจเช็คสแกนแทนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีตุลที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่ ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าออกไปข้างนอกก็ปิดแมสให้ดีนะคะ ส่วนอยู่ในบ้านก็ล้างไม้ล้างมือเวลารับประทานอาหารให้ดีๆนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน